สวัสดีค่ะนุ่นแม่บ้านพี่ตั๊กแตนนะคะวันนี้กินข้าวก็ ยำน่องไก่นะคะ ต้มน่องไก่ไว้นะคะเพราะว่าสุกแล้วนะคะเพราะว่าตากออกนะคะ วันนี้ ยำน่องไก่กินกันนะคะ นี่ตากน่องไก่เสร็จแล้วนะคะ ใส่พริกแห้งนะคะแล้วก็หอมแดงซอย พริกสดนิดหน่อยมะนาวผักชีใบเลื่อยนะคะแล้วก็เติมถ้าจืดแล้วก็เติมน้ำปลาอีกนิดหน่อยนะคะตอนนี้ฉีกไก่ก่อนนะคะ นุ่นไม่ค่อยชอบกินหนังนะคะหนังก็ไม่เอาออกนะคะ ที่จริงอ่ะน่าจะเป็นไก่บ้านถึงจะอร่อยนะคะ ร้อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เหลือแต่ยำนะคะ ใส่หอมแดงไปเลยนะคะหอมแดงซอย พริก ชีใบเลื่อยนะคะ แล้วก็บีบใส่มะนาวนิดหนึ่งนะคะ พริกแห้งนะคะ พริกป่นแห้งนะคะ น่ากินไหมคะ เพราะว่าไม่ต้องปรุงอะไรมากนะคะตอนนุ่นต้มนุ่นก็จะใส่ขนอลงไปนิดนึงใส่กะปิลงไปนิดนึง ใส่เกลือนิดนึง แล้วก็ ตะไคร้อะไรอย่างนี้นะคะใส่ลงไป ตอนต้มอะ จืดไปนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ใส่น้ำปลานะคะถ้าจืดก็ใส่น้ำปลาลงนิดนึงใส่ไม่เยอะ ใส่ชูรสนิดหนึ่งนะคะนี่ใส่ชูรสประมาณนี้ก็พอนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็เอา มาใส่ถ้วยกันนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะยำเสร็จแล้วก็ใส่ถ้วยเลยนะคะ อันนี้คือน้ำต้มไก่นะคะน้ำซุปนะคะให้มันเข้มข้นนะคะใส่ที่ไก่ที่เรายำเอาไว้เมื่อกี้เนี่ยใส่ลงไปนิดหนึ่งนะคะ นี่กลายเป็นเข้มข้นแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่เสร็จแล้วนะคะเอามาใส่จานทีเดียวเลยนะคะ วันนี้กินข้าวยำน่องไก่นะคะ อร่อยนะคะ ข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวบ่าย อากาศเย็นนะคะกินข้าว เที่ยงเที่ยงบ่ายๆเนี่ยพอดีนะคะ ถ้าเป็นน่องเป็นปีก เนื้อมันจะแน่นกว่า ถ้าเราต้มอย่างนี้ ปีกเขาน่องมันจะเข้ากัน ถ้าเป็นไก่บ้านมันก็ยังดีกว่าเยอะเลย ไม่มีไก่บ้านไก่ น่องนี่ก็ไม่เป็นไรกินได้อร่อย ยำง่ายๆนะคะ เพราะว่าเนื้อไก่อร่อยอยู่แล้ว ไม่มีผักนะคะ ไม่มีผักก็กินได้นะนู่นน่ะ ใช่นุ่นกินข้าวมีคนบอกว่าทำไมไม่เคี้ยวกินข้าว ใช่นุ่นไม่ค่อยเคี้ยวข้าวนะคะ ก็พยายามจะเคี้ยวอยู่นะคะ อร่อยนะคะ นานๆกินทีอร่อยนะคะ ยำไม่ต้องเค็มนะคะ แบบออกจืดๆนิดหน่อย อร่อยนะเนี่ย น้ำต้มไก่ซุปลมร้อน เวลานุ่นต้มนะคะนุ่นจะใส่ข้าวลงไปด้วยนะคะนิดนึงเพื่อให้เข้มข้นนะคะใส่ไม่ต้องเยอะใส่นิดเดียว ข้าวใส่นิดเดียวพอ อร่อยจัง อร่อยมากเลย ที่จริงอ่ะ นุ่นเอาออกฉีกไก่ออกมาทั้งหมดแล้วก็ได้แต่นุ่นชอบแคะกินนะคะ นุ่นก็เลยวางไว้ทีละนิดทีละนิด นี่ ชอบกินแบบนี้ ฮะ ตอนเด็กๆไม่ได้กินเยอะอย่างนี้นะคะ กิน ไก่ตัวหนึ่งกินตั้งครอบครัวเลย กิน วันหนึ่งอะไก่ตัวหนึ่ง ไอ้ครึ่งหนึ่งแกง ไอ้ครึ่งหนึ่งอะต้มยำ ไก่ตัวหนึ่งนะคะ เวลากินอย่างนี้นึกถึงตอนเด็กๆมากเลยนะคะ อิ่มแล้วนะคะ อร่อยมากเลย อร่อยจริงๆ นานๆกินทีอร่อยนะคะ เวลากินที่ไรนึกถึงตอนเด็กๆทุกทีเลยอาหารมื้อนี้มันเป็นอาหารโปรดนะคะ อาหารโปรดตอนเด็กๆนะคะ อร่อย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาดูช่องนุ่นแม่บ้านพี่ตั๊กแตนนะคะ ขอบคุณนะคะ ดูแล้วก็ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ